Hello everybody, I'm Lisa from Cream Cake English. Today I'm going to give three reasons why English is very difficult for Thai people. สาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันดูยากมากสำหรับคนไทย คือไม่ว่าจะแบบท่องศัพท์ก็แล้ว พยายามก็แล้วทำยังไงก็แล้วก็ยังพูดไม่ได้สักที มันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็เราจะแก้ไขได้อย่างไรบ้าง วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ที่มันดูยากนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะคะ ในบางเรื่องมันตรงข้ามกันเลยก็มีค่ะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ เวลาที่เราจะถามในภาษาไทย เช่น เมื่อวานคุณไปไหนมา ถ้าเราแปลคือเราได้ศัพท์ใช่ไหม แล้วเราแปลตามภาษาไทยเป๊ะๆเลย มันจะขึ้นคำว่า yesterday you go where ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ แล้วในภาษาอังกฤษเองนะคะ เราอยากจะถามว่าเมื่อวานคุณไปไหนมานะคะคำถามอยากจะรู้ว่าไปไหน จะดึงคำว่าที่ไหนมาขึ้นค่ะ ก็คือคำว่า where เอา where มาขึ้นก่อนเลยนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ต่อก็คือว่าข้อนี้มันเป็นคำถามที่มันเป็นเมื่อวาน ภาษาอังกฤษถือว่าเป็นอดีต ผ่านแล้วจบแล้ว นักเรียนขึ้น where ได้เสร็จแล้วใส่ did ไว้นะคะ did did เป็นการช่วยตั้งคำถามในอดีตนะคะ where did แล้วก็ตามด้วยคำว่าคุณก็คือคำว่า you แล้วก็ go แล้วค่อยใส่ yesterday ตามท้ายได้เลยค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ Where did you go yesterday? ตัวอย่างที่สองนะคะ เวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษเองเนี่ย ถ้ามันมีคำขยายใช่ไหม คือเราพูดถึงอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีคำขยาย เช่นหมาตัวใหญ่ สีดำหนึ่งตัว ถ้าเราเอาตามนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็น dog color black big แล้วก็ one ใช่ไหมหนึ่งตัวก็ one ใช่ไหมคะ จริงๆเราไม่ใช่นะคะ ภาษาอังกฤษเองเนี่ยจะพูดแบบเนี้ยปุ๊บเราจะพูดจากหนึ่งตัวก่อนนะคะหนึ่งตัวก่อน ก็คือคำว่าหนึ่งตัวใช้คำว่า a ได้เลยนะคะ a อย่างนี้นะ แล้วก็ถอยหลังกลับมาคำว่าหมา สีดำตัวใหญ่หนึ่งตัว มันก็จะกลายไปเป็น a big black dog ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็คือคำกริยา มันเป็นสิ่งที่แบบแตกต่างจากภาษาไทยมากทำไมถึงแตกต่างใช่ไหม คือเราสมมติว่าเราจะพูดคำว่าไปนะคะ จะไปวันนี้ ไปเมื่อวานหรือว่าไปพรุ่งนี้ก็ไปค่ะปอไอไปนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษเองเนี่ยไม่ใช่ เขาให้ความสำคัญกับว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะ หรือว่าการกระทำตรงนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นในอดีตในปัจจุบันหรืออนาคต เพราะฉะนั้นเองกริยามันถึงมีคำว่า go went gone นะคะคำว่า went ใช้กับอดีตค่ะ เช่น เมื่อวานฉันไปออฟฟิศ I went to the office yesterday แต่ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ภาษาอังกฤษจะมีคำว่าจะก็คือคำว่า will นะคะ เช่น พรุ่งนี้ฉันจะไปออฟฟิศ I will go to the office tomorrow. สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่กำลังมองหาคอร์สเรียนอยู่อยากจะได้คอร์สเรียนที่มันเหมาะกับตัวเรานะคะ คุณครูมีมาให้เลือกเราถึง 3 แบบเลยนะคะ แบบที่ 1 ก็คือสำหรับนักเรียนที่พื้นฐานอาจจะยังไม่ค่อยแน่นมาก ไม่ค่อยเก่งพื้นฐานยังอ่อนอยู่นะคะ คุณครูแนะนำเป็นคอร์ส NF ค่ะ ซึ่งในคอร์ส NF เนี่ยสอนมาตั้งแต่การสะกดคำแล้วก็การแต่งประโยคเรียงประโยคเพื่อที่จะเอามาใช้สื่อสารได้นะคะ สอนมาตั้งแต่พูดง่ายๆว่านับศูนย์มาใหม่เลยนะคะ อันนี้มีอยู่ 2 คอร์สนะคะ มี NF 1 กับ NF 2 ราคาอยู่ที่ 950 แล้วก็ 990 ค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่พื้นฐานพอมีบ้าง แต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจ เวลาจะพูดจะใช้ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ คุณครูขอแนะนำเป็นคอร์สกลุ่ม คอร์สกลุ่มเนี่ยข้อดีคือมันจะได้พบปะกับเพื่อน ได้ฝึกการพูด การออกเสียง หรือว่าการสนทนาแบบเต็มๆเลยนะคะ อันนี้มีโปรลดพิเศษด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่เห็นคลิปนี้ แล้วก็ยังสมัครทันนะ เพราะว่าให้สิทธิ์แค่ 10 ท่านแรกนะคะ ได้โปรโมชั่นลด 50% จากราคา 5,000 บาทเหลือ 2,500 บาทค่ะ ส่วนคอร์สสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์สตัวต่อตัว เหมาะมากสำหรับนักเรียนคนไหนที่ต้องการจะฝึกฝนในด้านเฉพาะที่เราต้องการใช้เหมือนบางคนอาจจะเอาไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าบางคนอาจจะไปสัมภาษณ์วีซ่า หรือว่าต้องใช้ในการคุยงาน ซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้ความถูกต้อง แล้วก็พัฒนาตรงจุดไปเลย อันนี้แนะนำเป็นคอร์สตัวต่อตัวนะคะ มีโปรลดด้วยจาก 4,000 บาท เหลือ 3,500 บาท ฝากไว้นะคะ เลือกที่เราชอบไปเลย หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่มีไอเดียนะ อะไรที่มันเหมาะกับเราหน้าอะไรเงี้ย ก็คือถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวคุณครูลิสาเอง แล้วก็ทีมอาจารย์ทุกท่านจะช่วยกันตอบ แล้วก็ช่วยกันเลือกให้ตรงกับคอร์ส ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ